หัวเดียวอิ่มหมดบ้าน
ปาด
ปาดหัวเดียวกินมาเบิด
หมดบันเนิน
เฮ้ย บัดนี้หัวยาว เอ้ย อืดนี่ ไงล่ะพุ่นน่า ขึ้นขุดทีละสองหัวไปแล้วขุดมันเนาะ
ปาดหัวนี่ก็แห้งใหญ่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่ก็หัวน่ะมันหันเลย
หนึ่งสองสามนี่ ปาดโถ
มันเอามันบ่เบิดนี่ไหม
คืบเหมือนเดิมคืบเหมือนเดิมมึงเนี่ย งัดได้ไป งัดได้แล้วได้แล้วโอ้บ่ยาวบ่ยาวแต่ใหญ่ เพิ่นนี่ได้ไงครับเพิ่นนี่ได้ไง
แม่มัน
โอ้
มาแล้ว <laughs> บอกใหญ่อีกแล้ว งัด
3 เดือนนี้ปลูกหันมันทันได้ออก
โอ้ยงามแท้
อันนี้มันใหม่ ใหม่แค่ไหนมาดูกันตรงนี้คุณนะ โอ้ มึงฝ่ามือรถเต็มอันเนี้ย นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป นี่ครับ มันกระสือ มันกระสือได้ไหมน้องเนี่ย ว่ามันโคตรใส่ ว่ามันโคตรใส่กระสือ
เป็นพุ่มเป็นพวง
โอ้ยบ้านเมืองเขาเจ้าพาปลูกเป็นหัวจังสี่พี่น้อง บ่มีดอกนี่ ของผมเป็นแบบนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวต่ำคือเก่านะครับผมในช่องต่ำพาเลาะนะครับ มื้อนี้ มา ในแนวพิเศษครับพี่น้องพามาขุดมันเทศยักษ์ครับพี่น้องครับ มันแค่อายุแค่3 เดือนครับพี่น้อง แต่ว่าผู้ปลูกนี่ หลายปีแล้ว <laughs> ผู้ใหญ่เด้พี่น้องแต่ผู้น้อยก็หัวปลูกก็มันหัวหน่อยเด้ คุณเมืองผู้ปลูกนะครับ ต้องผู้ใหญ่เด้พี่น้องนี่คือเคล็ดลับเลย <laughs> ผู้ปลูกผู้ใหญ่กับหัวมันใหญ่ครับใหญ่ส่ำใดมาเบิ้งครับพี่น้องครับ นี่ เบิ้ง บ่าวดำสีงัดขึ้นให้เบิ้งครับพี่น้องพูดนะใหญ่ส่ำใดอันนี้แค่บ่ทันขุดได้นี่ นี่แค่ เคลียร์ขี้ดินขึ้นให้เบิ้งครับพวกนี้ นี่ซ้ำฝ่ามือเลยเด้พี่น้องใหญ่บ่ใหญ่ก็ได้ จังว่าผู้ใดสนใจผู้ปลูกก็ทักมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวจิ ไปปลูกไข่
หัวนี่ไหม
บ่ขึ้นหวะ อุ้ย มันรูปหัวใจ อุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว งัดเลยนะ อึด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 ปาดโถ่
ปาด
โอ้ยมัน3 เดือนยังไงวานมัน3 ปี
หัวเดียวอิ่มหมดบ้านเพิ่น
ปาด
ปาดหัวเดียวกินมาเบิด
หมดบันเนิน
เฮ้ย
ปาดหัว
อิ่มหมดบันเนิน
กินทั้งหมู่บ้านคือว่าบ่นี่
นี่แหม
มึงนี่เดี๋ยวบังหน้าเลยมึงว่าเห็นหน้าเลย ใหญ่สำใดมึงเนี่ย นี่คือมัน3 เดือนนี่ครับนี่ มึงมือนี่กำจังสี่ให้เบิ่งเลยนี่ทางนี้จอดเด้อมึงทางนี้บัดนี้ <laughs> มาหุ่ม ใหญ่สำใด
อลังการ
เอาเว้ย ของแต้ของแต้
โอ้มันแตกแล้วนี่อ่ะ
ใหญ่คัก
มันห่าว
มันใหญ่ได้
ใหญ่หลายแตก
มาเบิ่งหัวนี่ครับบัดนี้ เบิ่งหันหัวสันใหญ่บัดนี้หัวยาว เอ้ย
นี่หลายรูปหลายแบบ
ยาวเป็นศอกก็โลด นี่ตอนมองว่านี่เป็นศอกคนนี้นี่แม่เนาะ อ๋อตัว
ใหญ่คัก
ความใหญ่ ใหญ่แค่ไหนยาวแค่ไหนเนี่ยกำมาหุ่มเนาะเนี่ย ความยาวนี่เกือบเป็นศอก สุดยอด เอานี่ งัดทีละ2 หัวก็ได้ตัวมันเป็น2แล้ว3
สาม
โอ้
ว้าวอีหยังล่ะ อีหยังก็ไปนอนจังซั่น
โอ้ ก็อยู่คอยเนาะ
อยากนอนก็บ่บอก
โอ้ท่านอยากนอนดอกจะคำดู นี่ รอบนี้จัดไป3ครับ3 หัวเลย ใหญ่มาก ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเงานี่ครับบัดนี้ นี่เงามันอยู่นี่ เงามันดินี่เงามัน
โอ้เห็นนี่ก็เห็นเห็นบ่นี่
นี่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  เห็นบ่นี่
แตกเขิบใหญ่ๆ
เห็นบ่นี่แตกเขือมันสิละ ใจบุหัวกัน ลองวัดดูกันนี่เลยนี่มัน นี่หัวนี่แต่ตี้มันฟูซื่อบ่
ว่าบ่ขึ้นเด้อยู่เลิกเด้นั่น
เห็นบ่ ที่ดิ
นี่
อุ้ย
บ่จริง
ตั้งนี้
อลังการอีกติหัวนี่
ว่าหัวนั่นเนี่ย
เออ
หัวนั่นก็มีอีกหัวนึงเลย
นั่นโอ้มีอีกหัวหนึ่งทั้งขางตัวนี้
ออก
งัดทำไมเมื่อคืน้
โอ บาดนี่
โอ้โอ้โอ้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปานไปขุดปล่อยเถอะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แผ่นดินไหว
อืดนี่ ยังไงล่ะพ่นนา ขึ้นขุดเจระสองหัวไปแล้วขุดมันเนาะ
ป๊าดเลย
หัวนี่ก็แห้งใหญ่
โถ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่ก็หัวน่ะมันหันนี่เลย
สุดยอด วางใส่แขนให้เบิ้งเลยนี่ ความใหญ่ครับ3 เดือน เดือนละค่านี่แหละนี่ <laughs> เดือนเดียวนี่ค่านี่เด้นี่2 เดือนนี่3
ใส่มือเบิ่งกันนะ
อ่ะ
โอ
บ่เห็นมือเล้ย <laughs>
ป๊าด
ใหญ่แค่ไหน ใหญ่แค่ไหนดูเอา แต่ละเหงานี่ยอมเลย
นี่มันเป็นยังไง
เออ
นี่อีหยังนี่ติ่งบ่
กำแขนขึ้นเลย
พี่น้องมาหมุน
ใส
มาหลุน่เบิ่งเอานี่ครับ หมุนหยุดหยุดลงไปอยุลุมปุ่นละ
เราถึงจะกันมันสิบ่
งัดละ
เดี๋ยวมันสิถมหมด
โอ้
อู้แอ
เอ๊ะ
เนี่ย
อู้แอ
เอ๊ะ
อู้แอพอ
โอ้แอ
อู้อย่างดีอู้แอจำ
ใครอยู่
เอาละอะไรก็ได้
หัวใหญ่อยู่
ตึงตึงหัวหนึ่ง สองหัว มาพวกเงานี่บัดนี้นี่นี่ นี่ นั่งเต็งไว้อยู่นี่ <laughs> นี่เห็นปะ นี่ครับ
ขึ้นเงาปันอันนี้รถ
สองเงา
ปันมันสำปะหลัง
สองหัว มา ทิ้งไว้แล้วบัดนี้ งัดทั้งงัดแล้ว
นี่สิหาอยู่ที่มันลงปล่อย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้โหขึ้นวะ เสียมสิบ หัก โอ้
ว้า
โห ปัดโทปัดโท
โอ้
<laughs> นี่ <laughs> นี่นะบอกแล้วผู้ใดสนใจทักมาได้เด้อพี่น้อง ค่าจ้างบ่แพงดอก การกินกันละ <laughs> ให้ปลูกให้
ก็อยู่นี่ก็กินมาบาดบ่ไหวอยู่
นี่ อันนี้ลงหลุมไว้
เนี่ย ตั้งขากันนี่มาแล้วเอาแล้วมาแล้ว เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม นี่ ปาดโถ
เออ มันเอามันบ่เบิดนี่ไหม
คืบเหมือนเดิมคืบเหมือนเดิมมึงเนี่ย ไงสำใดพี่น้องเบิ้งครับ หัวมันโคตรใหญ่เลย เงียบ ใหญ่มาก
เกือบครึ่งโลได้
นี่คืออิลี หัวใหญ่บ่น่ะ หัวน้อยหัวใหญ่
มันบ่เบิดเนาะ
ยี่ต้องเงา
เงามันนั่นน่ะมันลงจริง นี่ตัวนี้ยังขึ้นแล้วนี่
ตายยัง มาครับมาเบิ่งเขือบนี่บาทนี่ แต่เขือบจังสีว่ามาลุ้นกันว่ามีหัวบ่ <laughs> มันจะมีหัวบ่นี่สิ
อ๋อ
มีบ่เอา นี่
ปาดรอลุ้น
หมดแล้ว
เกือบหน่อยเออหัวหน่อยคือหัวใหญ่
ลุ้นเบิ่งอันนี้เด้ นี่เห็น
โอ้
เอาคือ
บ่
ย
แท้
นี่ บอกแล้วบอกแล้ว มาหาตะได้ขุด ดูนะ
ลงบักลึก
สติ
น่ากินบ่ได้ มือเด้อ
ยินบ่ได้ไถที่ไหนอีน้องบ่ไถสีไถจังได๋
หัวใหญ่สำใด
มันโคตรตกมาแล้วมันแตกเลย
งัดได้ไปนี่ งัดได้ไป งัดได้แล้วได้แล้วอู้บ่ยาวบ่ยาวแต่ใหญ่
โอ้
เพิ่นนี่ได้ใหญ่ครับเพิ่นนี่ได้ใหญ่
หัวคู่ลูก
เนี่ยพูน่ะ โอ้โหกำมะหุ่ม <laughs> บักใหญ่เลย อดหัวหนึ่งไหม
มันก็น่าหมอเทียนไปแตกเถิบไปมันเป็นอีหยัง
นี่วะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเขือบมันครับนี่ เห็นบ่นี่ เนี่ยมันแตกเขือบเมื่อกี้ เราหามึงอีกก็ ไล่ๆไปสินั่นดิ ยังล่ะเขือบยังเนี่ย
รีบแท้
นั่นนั่นมันนี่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 
นี่หยัง
<laughs> มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อ๋อคือสิหัวใหญ่แท้หัวสั่นคือกันกับหัวนี่แหละ
เห็นบ่ สันสัน มันยัง
เอ้าคือดังปัว เรื่องหยัง
หิน
นี่แหละ
นี่มันเกิดจากเงา หัวมันยาว มันไปติ่งมันค่อยยาว
หักแล้ว นี่
อ๋อ
นี่มันใหญ่ปานใด นี่
แต่มันเป็นสิ เป็นชันๆ มันอยู่ที่ดินเอาผ่าเลย อันนี้ใส่หัวเกลือโอ้เงา
ลองเบิ่งว่ามันสิมีหัวบ่นี่
โอ้ยน้ำก็เงา
เสียมมีก็บ่ใส่เอา ใส่มือขวด ใส่ดอกหัวดิหัวยาว
โอ้ยอันนี้มันก็
มันนี่ก็หัวกันดินี่เนาะ นี่ไหมเห็นบ่ โอ้มันเน่า
หัวพุ่นน่ะทั้งใต้พุ่นก็มีนั่น
มันเน่า เน่าหัวนี่
หัวพุ่นไหมหัวน้อยพุ่นไหม
นี่บ่
เออหัวน้อยหรือหัวใหญ่
งัดบัดนี้ ปึ๊ดนี่โอ้ยทรงแต่ละทรงนี่เนาะ
มันลงบ่ได้ดินมันแก่นเนาะ
อันยาวกะยาวอันสั้นกะสั้น อันนี้ทรงอหย่างบุมันรีบหลาย ถือก้อนหินหนีบมันเนาะ มันหันงัดแสง นี่บ่ ว่ามันแมงหันเลยเนาะ นี่ดิ อ้วอยู่นี่พี่น้องนี่ดินี่ดิ ฮัดหัวแกนี่ ฮูโล งัดไปแล้ว
โอ้ก็เป็นตาใหญ่แท้
โอ้ สับมันเดี๋ยวมันหันว่ามันแมงเน่าอยู่ไป ครับ
มันกำลังแม่กำลังสิลง
นี่ตัวหัวยังไง ไปยัง
เออ
บ่ขึ้นบัด
เอาเส้นมาขึ้น
อ๋อ
เอา
แม่มัน
โอ้
มาแล้ว <laughs> บอกใหญ่อีกแล้ว
ตัวนี้
โคโลบักใหญ่
สองฝ่ามือน่ะ ใหญ่หลายคุณนะ หลายลูกซ่องขนาดได้มันแข็ง
ยังจะได้ขึ้นเลย เกิดมันเลยเดี๋ยวนี้
มาเบิ่งเงานี่ครับพี่น้องครับบาทที่นี่ อันนี้เห็นแค่นี้เด้นี่แค่หัวแต่ว่าเห็นทั้งลุม
เป็นผู้ใดเอามาวางไว้
ผู้ใดมาวางไว้เลยมัน
ใครเอามาวางไว้นี่
วางจังไดคือมันก็เอาบ่ขึ้น โอ้ย ครับท่าน
นี่มันใหม่หัวมันงามเกี่ยงเป็นไร
คุณนะ วางตะดินรถ งัดงัด
โอ้
อันนี้บ่พอ3 เดือนนี่ปลูกหันมันทันได้
โอ
หัวนี่คืองามแท้
ออกดอกเด้
้อันนี
เกี่ย้มลอยๆ
มันใหม่ ใหม่แค่ไหนมาดูกันตรงนี้คุณนะ โอ้ มึงฝ่ามือรถเต็มอันเนี้ย คือเก่า ใหญ่ดิ
โอ้คืองาม้แท้
โอ มันใหม่แต่หัวบ่ใหม่เด้ผลหัวใหญ่คือเก่า ผลนะน้องหัวใหญ่ครับ ปาด ของแท้
นี่หาเอาแต่น้ำจังสีมันเหงามันแก่ มันมีน้ำสี
มึงหัวหน่อยเอาหัวหน่อยเอาก่อน
นี่ไหมเขิบได้จำ
ปาดนี่แค่หัวหน่อย พี่แม่ตะปูมันอยู่พี่
แต่คือหัวนั่นบ่
นี่
หัวเดียวกันนี่บ่นี่
หัวหน่อยเอาก่อน
บ่ละบ่ละสองหัว
หัวเดียวกันหัวเดียวกันนี่ดิ
โอ้
สองหัว
สามบ่นั่นน่ะ
มันโอ้โห หัวแฝดป่ะ
โอ้ยสับเลยมึงเนี่ยมาแต่ใส่บัว
เอา
นี่ให้มันเถอะ หมดกับเป็นคน
มาแต่พี่
เหงาใหญ่
แต่คือแบบไงนึง ขุดดีๆขุดออกกว้างๆก็ได้
มันโอ้ยมันก็มีไปเบิดเนาะคุณนะ
โอ้ย ปาดเงานี่ไหม
ปาด
ปาดหัวมันสำปะหลังบัดนี้
เฮ้ย
มันเป็นจังซั่น
แต่พอมันสับดังซัวเลย
เอาบัดนี้
ปาดถั่วเงานี่ไหม
เอาบัดนี้ เอาทั้งสี่เลยนี่ขุดทั้งหุ่นงัดทั้งสี่ ขุดอ้อมๆแล้วก็งัดเลยเห็นเป็นพวงเลยนี่งัดเงากันเลยนี่
สับได้บ่นี่
เออสับไป นี่ นี่บาดนี่ พี่เห็นมากพี่ พี่เห็นมาก
ปาดถั่ว มันเอียงปั่นมันสำปะหลังโหลด
พญา
ไงว่ามันหัวบึกอื้อ <laughs> มันคือหัวบึกอื้อนี่
ซับนี่ก็ดู มันออกหมดนี่ ซับบอกเลยมันย้ำหัวติดส่วนเป็นเงาขึ้นเลยตัวนี้ นี่นี่
งาน บ้านเมียงเขาเจ้าพาปลูกเป็นหัวอันนี้ปลูกเป็นเงา นี่มันอยู่กันเป็นครอบครัวเลยเด้นี่ครอบครัวไง
พี่นายอีน้องไทยจน
นั่นนะ ว้าโถ
ขุดได้ดีสิมาขุดทั้งพี่ อันนี้แม่เสียมชัดตรงนี้ครับ
แม่ แม่ ถ้าดูไปบ่ไม่กัน รอคอย อันระทึกใจ งัดเลย ดึงดึง
บ่ขึ้นพี่มาหัวพี่
เอาต้องขึ้น ขาดซะบ่เนี่ย เอ้า
อึบอึบ
เอ้าขึ้นแล้ว
โอ้ยข้าหัวใดบุ
เฮาพี่บ่
นี่ข้านี่นี่ อันนี้แหละ
อันระทึกอยู่ โอ้ย
ข้าบ่
มันดิกลงไปหัวน้อยๆไหม
โอ้ย
หัวน้อยๆไหม
บ่ขึ้นเด้หน่อยๆก็บ่ขึ้นเด้ต้องสับงัดเลย
โอ้ยสับขาดไปแล้ว
เอาทางนี้ก็ได้แม่งัดทางนี้ก็ได้
หมกลึกนึง ลึกบักคักเลยหุ่นท่านหอดอยู่ เอานั่น
โอ้ย จังหวะจังสิลงไปกระดอกกระเดียดเนี่ย ใส่ยัน
โอ้ มันนี่แหลมๆลงไปนี่มันเท้านี่
โมเมนต์ไม่วานค่าอยู่นี่เลยนี่
นี่ นี่มาค้างกัน
นั่นดิ
ปวดแล้ว
ขึ้นแล้ว
ค้าแงม
ซับบาทนี่
โอ้
นี่
โอ้นี่หัวหนึงบ่ขึ้นขาดหมู่จังไหนนี่ นั่น
ที่ซับที่แรกกันแหละ
นั่น
หักออกเลยเนาะ
ซับก็ได้ล่ะ
นั่นนี่
วางลง
โอ้ตะเครือมันก็ใส่แดงเห็นบ่
อืม
นี่หัวหนึง
ถึงวินาทีอันระทึกใจณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป นี่ครับ มันกระสือ
แค่ว่า
มันกระสือได้ไหมน้องเนี่ย
ถ้าก็มันหานาที
ว่ามันคดใส่ ว่ามันคดใส่กระสือ
เป็นพุ่มเป็นพวง
โอ้ยบานเมียงเขาเจ้าภาพปลูกเป็นหัวจังสี่พี่น้อง บ่มีดอกนี่ ของผมเป็นแบบนี้ <laughs> ใครสนใจทักมาเด้อนี่ผู้ปลูกครับนี่ มาลดค่าจ้าง เหงาละหัวครับ <laughs> ค่าจ้าง
เอาอยู่บ่
จะคุดแล้วนี่ ตัวหัวใหญ่
หัวมัน
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งหัวมันเทศครับใหญ่ อยากหัวใหญ่ยังสิมีเคล็ดลับครับคุณแพนไปผู้เบิ่งผู้ปลูก นี่แหละการผู้ปลูกผู้ใหญ่ก็จะหัวใหญ่เนี่ย
หัวมัน
การผู้ปลูกจอยกับหัวหน่อยนะพี่น้อง
อันนี้มันติงมันลง อันนั้นมันลง
ต้องเอาผู้ใหญ่ๆที่ปลูกหัวใหญ่ มา
แล้วสิกู้ตอนนี้เขาขี่ยันขี่เหล่าลงมัน
สิงัดเบิ่งเด้อบัดนี้เออ นี่ดิ เฮ้ย โหดแท้ เฮ้ย หยุดหยุดหยุด
มันเทศเรา
หัวมันแก้วเนี่ยมันเทศอย่างขึ้นใหญ่แท้
มันเกี่ยว
อันนี้มันเป็น สีเหลืองๆคือมันเทียนเทียนเนาะ ข้างในจะเป็นสีเหลืองๆสมๆสี อ้าถั่วหัวใหญ่แท้
หัวใหญ่คัก
เบิ่งคักคุณนะ เบิ่งโหลดคน หนาผู้ขุดมันหวานก็ยังใหญ่กว่าอยู่นะ
ขี่เหล่าลงมันเลยเดียวนี้ ไม่ได้ที่ยังไง นี่เลยงัดมือหน่อยมันก็สิขึ้นแล้วนะ โอ้
มาขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
มันขึ้นอยู่ เอาใหญ่อยู่เด้หัวใหญ่อยู่
โอ้ ข้างขาผมอยู่ แต่เห็นหัวมันก็อลังการแล้ว
เขือพี่ยังเขือที่นี่เป็นอยู่
โอ้
โอ้ตัวใหญ่แท้
นู่นนะ อาโถ นี่แหละ หาผู้ใหญ่ๆไปปลูกเด้อพี่น้องอยากได้หัวใหญ่ๆ อย่าเอาผู้จอยไปปลูกผู้ใด <laughs> อ๋อตัว มันปีพอปีป่ะ
บ่3 เดือน
พอเนาะ
3 เดือน 4 เดือน
ลงหัวไว้ครับ อ๋อตัว หักเอาเลยป่ะ
อาก็รวด
อ๋อตัว
ฟ้าน้ำติงมันก็ไหลดีนี่
เอาหนายมันไว้เนาะที่หนายมันผมไว้อาจจะเป็นจุ มันบักตุ่มมงพี่น้อง <laughs> บักตุ่มมงใหญ่ มันอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
นี่นี่นี่
มันเกือบนี่
นี่เบิ้งอันนี้อยู่อันติงมันนี่ เบิ้งเขือบติงมันหน่อย เห็นขึ้นมาพี่ มีหัวบน เต้นคือแตกเขือบอยู่เด้ ติงมันลง
มารอลุ้น
โอ้นานสับแล้ว
สับแล้ว <laughs> นี่ซื้อติงพอดี
นี่มันลงน้ำเครือมันสิหัวบ่ใหญ่คือยังอยู่น้ำเงา ปลูกบ่ได้ขุดบ่ได้หยังเนาะซับงับเลยซื่อๆเอาไปสิเอาแนวมัน มันผลเป็นหัว ก็สิหัวใหญ่
มันใหญ่ดอก ดินแน่นซื่อนั่น
นั่นเด้
<laughs> เสียมสับแล้วอันนี้
พวกนี้บ่เป็นแมงเลยเห็นหัวใหม่มันนั่น อยู่น้ำติ่งมัน
นี่ ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน กินทั้งเหงือก ติดกินทั้งเหงือกกินทั้งฟัน
โอ้ วันนี้คืองามแท้
วันนี้งามอยู่แมงคือเก่าน่ะ <laughs> งามอยู่
มันเพิ่งได้กินมันทันได้ลงเปลือกมันเป็นสิละ
ชิงัดทั้งงัดนี่กันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้โอ้
นี่โอ้ยบักน้ำต้น โมเมนมันเดือกนี่ <laughs> บักน้ำต้นเดือกคักกระโดด มันบักน้ำต้นเนาะยังก็ น้ำเต้า
น้ำเต้า
<laughs> คืบหนึ่งอีกแล้ว <laughs> โถ
ล้างจาน
จอด มาครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานขุดมันเทศครับมื้อนี้ เอาไปบ่ไหวแล้วครับมื้อนี้ก็เอาไว้สักนี้ก่อนนี่หมูรุ่นเทสีมาขุดไหมครับ มีแต่หัวใหญ่ หลายรูปทรงครับนี่ พวกน้ำเต้า ก็มีกระเพาะอาหารก็มี กระสือ ก็มี <laughs> สารพัด โอ้สุดยอดพี่น้องเลย มีแต่หัวงามๆนี่กินบ่บาดบ่ไหวดอก จังสิไปเฮ็ดจังใดกินบ่พี่น้องนี่หลายคักหลายเนี่ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ชอบก็กดไลค์ใส่ก็กดแชร์ด้วยพี่น้องมักแท้ๆกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ จากกันสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อืม ตกใส่ๆล่ะ